อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็วิ่งไปห้ากิโล ห้ากิโล สามสิบเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็ วันนี้วันนี้ ได้ฟัง Spotify นะครับ Spotify เหมือนเดิมพอดแคสต์ ฟังเกี่ยวกับการอ่านหนังสือนะครับ ก็วันนี้ฟังเรื่องนี้มา น่าสนใจมาก Lord Lord of the Fly ครับ เจ้าแมลงวัน คร่าวๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเด็กผู้ชายล้วน ไปติดเกาะนะครับ แล้วก็มีการ แสดงถึงการอยู่ร่วมกัน การสร้างระบบระเบียบ ความขัดแย้ง การสร้างขั้วอำนาจต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคำหนึ่งครับคำว่าติดเกาะ ติดเกาะหมายถึงติดกับปัญหานะ ติดกับ ถ้าเป็น รูปธรรมไหนก็ ติดเกาะสถานที่ใช่ไหมไปไหนไม่ได้ เหมือนกับเราติดล็อกดาวน์ใช่ไหมครับ ไปไหนไม่ได้ ส่วนติดเกาะใช่ไหม ในแบบฝ่ายนามธรรมนะก็ยกตัวอย่างเช่น ติดเลยครับ ติดอำนาจ ติดในหน้าที่ ติดในหน้าตา ทำให้เป็นไงครับทำอะไรไม่ได้เลย ติดไงติด ติดอำนาจมีอำนาจอยู่ ทำนั่นก็กลัวทำนี่ก็กลัว จะอ่อนหวานก็กลัว จะยิ้มก็กลัว จะแต่งสีชมพูก็กลัวครับ ติดอำนาจ ติดอะไรอีกครับ มีหลายติดนะ ติดเป็นแปลว่าอะไร มันแก้ยากแก้ลำบาก ติดเกาะใช่ไหมครับออกจากเกาะมาก็แก้ปัญหาได้ แต่ติดบางอย่างนี่มันแก้ยากนะโดยเฉพาะติดอำนาจ ติดหน้าตา ติดอะไรอีกอะที่มันแก้ยาก ติดยา ติดยานี่แก้ยากมาก โอ้ติดยานี่อันตรายเลย สองอย่างเลยครับติดยาทั้งเป็นนามธรรมรูปธรรมเลยครับติดยานี่แก้ยากมาก วันนี้ก็ นะติด ติดเกาะ ลองคิดดูครับ ติดเกาะสำหรับคุณคืออะไร น่ากลัวนะ ระวังติดเกาะนะครับ